มา
ลงเสียครึ่งวัน
รับสกินฟรี
ได้ไปเลย4 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ของ
ครึ่งวันก็ 4-5 ชั่วโมงนะ
การ
ตั้งแต่เช้าผมบังคับตั้งแต่เช้าอ่ะหาจุดตั้งแต่6 โมงเช้าถึง6
ชิ งถ้วยนะครับ
โมงก็7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง12เที่ยง
แล้วก็ฉายา
แล้วพัก4-5 โมง
ของระดับ
เนี่ย
Diamond
จ้างเนี่ย
Commander แล้วก็
จ้างที่ดี
Conqueror นะครับ
จ้างชั่วโมง แต่เขาจ้างเป็นวัน
ไปนี่ก็ไปตรงหน้าลงกิจกรรมนี้ครับ แล้วก็ไปตรงที่
นะครับเขาจ้างเป็นวันไม่จับเวลาเขาไม่ได้จ้างเป็นชั่วโมง
หมวดแชมเปี้ยนชิพนะครับ
เนี่ย
แล้วก็รับสกินฟรี
จ้างเป็นชั่วโมงไม่ได้จ้าง
นี่นะครับ
ชั่วโมงนะเพราะฉะนั้นทำเป็นชั่วโมง
อันนี้เขามีนะครับ
ลูกน้องก็ค่อยๆค่อยๆหักครับลูกน้องอยู่ได้
นี่ไงครับสกินฟรีนะครับ
ถ้าไม่งั้นอีกหน่อยก็ลูกน้องก็อยู่ไม่ได้อะ
แล้วก็นี่ครับฉายา
เราก็ต้องอยู่ที่แบบ
ของประจำแรงอะไรที่เขาเพิ่ง ไอมาวันนี้นะครับ ไอที่เป็นฉายานะครับ มาวันนี้ มันมาวันนี้นะครับ ฉายานะครับ
ไม่มีขึ้นเยอะ
สกินที่ ไม่ใช่
พูดอะ
ไอ
พูดไม่เคยได้
พอเราได้รับฉายาแบบนี้ก็ ต่อเมื่อพวกเราก็ต้องได้ พวกเราจะต้องอยู่ พวกเราจะต้องเล่นให้ถึง Diamond ครับหรือหมายถึงพวกเราต้อง ขึ้นไป Commander ขึ้นไป Diamond 1ตั้งแต่ Diamond 1ถึง Diamond 5พวกนี้ก็ได้นะครับ ถึงพวกเราถึงจะได้รับฉายานะครับ ถ้าเรา เล่นจนถึง Commander เราไปถึง Commander 1ถึง5พวกนี้ไป เราก็ได้ ฉายานะ แต่ แล้วก็เล่นหมด จะอันดับ ของ ให้ถึงนะครับ หรือแรงให้ถึงไต่แรงนะครับไต่แรงให้ถึง Conqueror นะครับ เพื่อรับฉายานะครับ แต่ เราถ้าว่าเราทำได้ ถ้าพวกเราเล่นแบบไต่แรงนะครับ ไต่แรง ถ้าพวกเราไต่แรงถึง Diamond Commander Conqueror นะครับ แล้วก็รอให้มาอัปเดตนะครับ นี่ครับ ไปให้ถึงแรง นี่ครับ ตรงนี้คือกฎนะ ไปให้ถึง Diamond Commander และ Conqueror นะครับ เพื่อรับ โทเค็นสำหรับการแลกรับฉายาผู้เล่นใหม่นะครับ หลังอัปเดต ต้อง พวกเรารับโทเค็นนะครับ แต่พวกเราก็ต้องรอ พวกเราจะต้องรอแลกนะครับ เราจะต้องรอแลก หลัง อัปเดตวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ แล้วก็เราถึงจะ เอาโทเค็นที่พวกเราเล่นนี้เอาไปแลก ฉายาได้นะครับ แล้วก็เราถึงจะได้นะนี่คือกฎนะ ถ้าจะไม่เข้าใจก็ดูตรงนี้ก็ได้นะ กดตรงที่ เครื่องหมายอะไรเอ่ยนี่นะครับ ส่วนโหมดแชมเปี้ยนชิพก็น่าจะเริ่มวันนี้นะ โหมดแชมเปี้ยนชิพน่าจะเริ่มวันนี้เพราะว่า เห็นเขาออกมาแบบนี้นะครับน่าจะเริ่มวันนี้นะ มาอีกแล้วนะครับ ถ้วย ซีซั่นก่อนนี้รู้สึกว่า มันเป็นถ้วย ที่ 10นะครับตอนนี้น่าจะเป็นถ้วยที่11นะครับ ถ้าถ้วยที่นี่เป็นถ้วยที่11แล้วนะครับ แล้วก็ skin นี่นะครับแล้วก็รับถูก มันจะมี skin ของ โอเมนนะครับ แล้วก็ skin ของอิกกี้นะครับ แล้วก็ skin ของอาญานะครับ ที่เขาแบบให้ใช้คู ให้เติมคูปอง เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็เพื่อนรับนะตอนนี้เขา กะของเขาเอามาแจก ในโปรลีกนะครับ ในโหมดแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็ซิลิก้า เมื่อหลายปีก่อนนะครับที่เขาก็แจกนะครับในการทำภารกิจ ทำถ้วยชาให้กับ ไอ้คนสั่ง เครื่องปั่นอะไรนะครับในกิจกรรมครับ แล้วก็ skin ของ คีล่านะครับ ที่เขาแจก นะครับ ตอนนั้นเขาก็แจกนะครับแจกนี่รู้สึกเขาก็แจกพร้อมกับ skin ของไอ้ ซูก้านะครับที่เป็น skin ของ ที่เป็น skin มีเอฟเฟกต์นะครับที่ต้อง login หรือลงทะเบียนแล้วก็ได้นะ ส่วนวันที่เปิดนี่ก็ ดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขายังไม่เปลี่ยนนะครับว่า เขายังไม่เปลี่ยนเลยว่าวันไหนวันไหนคือวัน ที่เขา จะเริ่มเล่นได้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ แต่เขายังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนน่าจะ ก็ มันอาจจะแบบ 2 ทุ่มเปิดนะครับ ถ้าเราชนะครบ 3 เกมนะครับ พวกเราก็จะได้ ถ้วย ไปนะครับ ถ้าเราได้แค่เกมเดียวก็ 10 นะ ถ้าเราได้ 2 เกมก็ 20 เกมก็ประมาณ30 นะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ถ้วยก็ 40 นะครับ พยายามกดกับเพื่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า กดคนเดียวมีโอกาสในการได้ถ้วยก็ น้อยๆนะครับ ชวนเพื่อนมาเล่นต้องชวนเพื่อนมาเล่นนะครับ แล้วก็ คุยกันครับ มันถึงแบบมีโอกาสได้เยอะ มีโอกาสไม่ใช่ มีโอกาสได้ถ้วยเยอะนะ มีโอกาสได้ถ้วย นะครับ ถ้าเราแค่ ถ้ากดแค่คนเดียวก็ ทำใจได้เลยครับ ผมเคยทำนะครับ ผมเคยเล่นคนเดียวนะครับ เป็นโอกาส โอกาสได้นี่น้อยมากนะครับ เพราะว่า บางคนก็อาจจะก่อเลี้ยก็คอม ไดมอนด์พวกนี้นะครับ บางคนครับแค่บางคนครับ พยายามกดกับเพื่อนก็ ถือว่าจะมีโอกาสได้ ถ้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็ ขอไลค์ แล้วก็ขอ กดแชร์ให้ครับให้หน่อยนะครับ บ๊ายบายครับ บายเย่